โอ้
ประกาศขายสังฆทาน
โอ้ โอ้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 โห คนก็จังไรเนาะ เออคนดูเพื่อนผมฝากมาเนี่ย ใครยังไม่ได้ whitelist นะครับเซิร์ฟไอกอรี่อ่ะนี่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 ครับ นี่นี่ roleplay สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เน้น เอ เอฟ เค ได้ของเน้นนี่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 ใครยังไม่ได้ไปนะ ไป กอรี่ใครยังไม่ได้ whitelist ไปเอาตอนนี้ได้เลยนะครับไปก่อนได้ก่อน มาจากไอตอสรับไปเลยหนึ่งพันบาทหยอกเล่นหยอกเล่น เซิร์ฟกอรี่อ่ะตอนนี้เขาแชร์กันลืมเลย เป็นเซิร์ฟอ่า roleplay สามสิบเอง
ครับ เดี๋ยวไล่ยิงปืนหลังไฟให้
โอเคเยี่ยม
วงในน่าจะโดน
roleplay สามสิบอีเจ็ดสิบเต็มระบบไม่ใช่น้อง
โอเค
เมืองใครไม่รู้ต้องให้คิงมาบอกเมืองใครไม่รู้เพื่อนกูก็บอกเหมือนกันฝากบอกคนดูให้หน่อยตอสอะไรอย่างนี้
บ้านมาช่วยเพื่อนด้วยนะ
เพื่อนพี่ก็พิมพ์มาขนาดแบบนั้น
ปืนมันยิงไกลมากนะต่อให้มึงจะดักไว้อะมันก็ยิงถึงนะบอกให้
ปักปักแล้วเผื่อเผื่อรถไว้ข้างในหน่อยนะแบบไม่ให้โดนรถตัวเองอาจจะได้ขับเล่นในรถในรถได้นะยิงไอ้ปืนหลังไฟเราอะ
ได้พี่ ใช่ใช่พี่ได้ได้เนี่ยยิงบนรถอ่ะ
ยิงบนรถไว้อะหันตูดยิงไว้ก็ได้ปักอย่าให้โดนรถตัวเองก็พอ
ใครบีบแต่สามชาวะ
นะครับไม่ได้ค่อยได้อ่านเลยโทษทีนะครับ ไม่ได้อ่านเลย โฟกัสตรงนี้อยู่
มันอยู่ไหนกันวะพี่ยังไม่เห็นแม่งเลย
ใครบีบแต่สามชาวะ
ลูกส้มกันอยู่
ซื้อขาย โอ ซี ได้ครับน่าจะใช่มั้ง
เอ้ยแฟมระวังดูระวังพวกมันหน้าหลังคองโกไว้นะ
คองโกเลย
โดนปิดกล่องนะมึงมึงอ่ะ
เหมือนเราจะปิดวะพี่
เราก็เป็นหมาจนต่อครับไม่แพ้แน่นอน
ไม่เดี๋ยว กูดูให้ด้านหลังอ่ะกูดูให้ด้านหลังเดี๋ยวกูเรียกเดี๋ยวกูเรียกมีอะไรกูเรียก
อยู่บนเขากันสองคนนะตรงหลังบ้านครับเอ้ยหลังอุโมงค์ เขามาคันนึงนะอ้อมไปหลังหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้อมอยู่แล้วล่ะ
พี่ก็ไม่รู้ต้องให้คิงอธิบายว่ะผมไม่รู้อ่ะ
แค่ตามมาพี่ติ
เดี๋ยวโทรหา
เราลงมา
มาแล้วนะเขามากันแล้วนะเขามากันแล้วนะมากันแล้วนะกลุ่มใหญ่มาแล้วนะ
ดัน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 เตือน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 ดัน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 ฟังเสียงไอ้เติร์
อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้วครับ เป็นทางด้านแม็กกี้นะครับบอกให้ดันนะครับได้ skill ลิ้นรัวจาก DOWTOWN ลิ้นรัวโอ้ลงไปแล้วบึ้มบั้มซัมเอ้ยบึ้มบั้มซัมรองกันอยู่ตรงนี้แจกใบเหลืองใบแดงกันไปครับ ลงแล้วครับบอกไปเอมงยีบีลงแฟมลงมาแล้วครับ หลังบ้านเราครับแม็กกี้บอกครับเป็นทางด้านแม็กกี้เป็นคนบอก
มันวาง อี พี
มันวาง อี เอ็ม พี บ้านเรานะครับผมไปดูก่อนครับไปดูเวตกี้พี่ดังโบกก่อนนะครับ
ไปไปเลยไปไกลเลย
เวทนายจะไฟบวกกับแม็กกี้นะครับขออนุญาตดูแบบ เวทตีทีครับ
กลับบ้านด้วยแฟนดูศพกลับบ้านด้วย
รีซอบอกมีดไปแทงมาอยู่โอ้ตายเยอะครับเฮ้ยเยอะมากเอาศพออกเอาแล้วได้ปุ๊บศพออกปั๊บเลยครับทางด้าน เจ เค ทางด้าน เจ เค ได้ศพออกครับ โอเคไม่เอาศพมาเล่นอุ้มศพออกดิเวทไอเวทเดินมองผ่านศพครับจะเอาแต่ อุ้ยพูดผิด ไอเวทจะฆ่าอย่างเดียวครับ ศพไม่เอาออกกูจะฆ่าอย่างเดียวเพราะกูเป็นนักฆ่า ศพไม่เอาออกกูจะฆ่าอย่างเดียวเพราะกูเป็นนักฆ่า เอาเพื่อนก่อนด้วยนี่แหละครับถึงไม่เอาศพออกก็ยังมีคุณสมบัตินะครับที่เอาเพื่อน โอเคครับทางด้านเวสลีโอพาดนะครับยังไม่ตายครับสามไม่มีตายแน่นอนศพออกมาจากตรงนี้ โอเค ไอเซิร์กเกิดมาแล้วครับ ไอเวสชุบไอเซิร์กมาแล้วครับเมื่อกี้บอกไอเซิร์กเกิดไอเซิร์ก โอเคครับทางด้านดาวบอกแล้วครับถ้าไม่เอาศพออกนี่ดาวจะกลับมากลืนร้อยนะครับทางด้าน เจ เอ เค นี่ไม่เอาศพออกกันเหมือนเดิมครับภาพฉายเดิมเดิม อีนี่ก็ตัวฟรีนะครับ
พี่เป็ดขอเสียงหน่อยพี่เป็ด
อ่ะมึงจะขอเสียงทำไมมึงไม่เห็นศพหรอ
พี่เป็ดเสียงหน่อยเออเออเออพี่เป็ดเสียงหน่อยพี่เป็ด
โอ้ยเห็นไหมครับมาเป็นขโยงครับมาเป็นขโยงครับต้องรีบ้านครับทางด้าน DOWTOWN มาเป็นขโยง DOWTOWN มาเป็นขโยงอย่างนี้ DOWTOWN มาเป็นขโยงอย่างนี้ DOWTOWN มาเป็นขโยงอย่างนี้ฝั่งด้านทางด้าน เจ เอ เค นี่น่าจะทำใจลำบากครับ ข้างหลังนี่ทางด้าน DOWTOWN ค่อนข้างเยอะมากครับ เล่นไม่เอาศพออกก็ต้องทำใจครับ โอ้โหสามเมอร์ครับ
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
ต้องย้ายบ้านแล้วครับแฟมิเลียซิตี้ครับต้องเอาก่อนครับเวสลีโอพาด ชุบเพื่อนสวยมากครับ ถึงไม่ได้เอาเพื่อนออกแต่ว่าเอ้ยไม่ได้เอาศพออกได้ชุบเพื่อนก็ยังดี เออไอจุกนี่ไม้ล่ำอย่างเดียวครับไม่เน้นเพื่อนครับเขาเรียกว่าสั้นๆว่าไม้อีโก้นะครับ ส่วนเวสลีโอพาดนี่ก็ไม้ไม่ใช่อีโก้นะครับไม้ชุบเพื่อน ทางด้านจุก เจ เค นี่เขาเรียกว่าเป็นไม้อีโก้ครับกูจะตีอย่างเดียวกูไม่ชุบ
พี่ชายพี่ชาย
ตัวปัญหาในวงไฟครับ ค่าค่าค่าตรงข้ามเหอะ ชุบเพื่อนเหอะตีอย่างเดียวครับปัญหาในวงไฟ โหตอนนี้โดนลื้อแล้วฮะ เอาลื้อครับโดนลื้อครับเวทลีโอพาร์ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ย้ายออกไปอีกย้ายออกไปอีก
ติ่งไล่ข้างนอกให้
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเอาไปเอาไป
เออ เออตายอีกตายอีก
ชุบอยู่ยิงหน่อยชุบอยู่
ไอจุกตีอย่างเดียวครับไม่ทำอะไรเลย
ขอไฟหน้าหน่อยพี่มันไม่ไหวแล้วพี่มันไม่ไหวแล้วไฟหน้า
ไอจุกไม้ครับไม้ไม่ใช่พรสวรรค์นะไม้ตีอย่างเดียวไม่ใช่ไม้ชุบเออเออ
เฮ้ยกูตีตายหมดเลยกูตีตายหมดเลยเอาสมองนี้เอาสมองหน่อยเอาสมองหน่อย
ไอเวทไม่อุ้มออกอยู่แล้วครับเพราะไอเวทมันตัวทำเกมครับจะให้เขามาชุบมาอุ้มออกไม่ได้ฮะต้องขาดเขาไม่ได้จริงๆครับเวทลีโอพาดตีอีกครับเวทลีโอพาดตายหรือเปล่าปืนปืนสม็อกแดกเลยครับโอ้ยตายหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยหรือเปล่ามือปืนสม็อกแดกหรือเปล่าปืนสม็อกแดกไหมยิงไม่โดนนะ
นักแข่งตอนนี้เป็นนักพากย์แล้วนะ
ใช่ครับแอบชุบนะครับตรงนี้เวทลีโอพาดจะซับนั่นถือศพเล่นถือศพเล่นถือศพเล่นหนึ่งศพโดนไอ้ลุงด่าแน่ถือศพเล่นไอ้เหี้ย
ให้ให้ให้มาดีกับกับใครไม่รู้เล่นมาเลยไอ้แบงค์มานี่
โอ้ยมันเอาศพเพื่อนออกข้างหน้าเยอะลุง
หลังบ้านหลังบ้านมันเคลียร์ปะ
มันหนีแล้ว
หนีพี่มันหนีมันหนีหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ไม่หนีไม่หนี
เอาหลังบ้านมาดิเอาหลังบ้านมาดิวางอีพีดักไว้นะ
หลังบ้านมันเนี่ยหลังบ้านมันเนี่ย
เฮ้ย
มันหนีมันยิงกูกับไอ้ปืนอยู่
เอามาเติมหลังบ้านมาหน่อย
ไอ้ดันกูมาต้องการไปบ้านแล้วคนฟังวอกูหน่อยฟังวอกูหน่อยปืนมันอยู่สองคนเนี่ยฟังวอกูหน่อย
อ่ะพี่ตีพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปนะพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปหลังบ้านมันอ่ะ
วางยิมพีได้ไหม
รถบักรถบัก
มันไม่มีคนชุบเลย
เอ้ยแล้วมึงมาเดินเฮียอะไรเนี่ยไอ้เสือส้มอ่ะ
พี่ตีกดไว้พี่ตีกดไว้ให้หมดสามสามกระบอกเนี่ยเพื่อนแห่มาแล้วเพื่อนแห่มาแล้วยิงกดมันไว้ดิหน้าอุโมงค์อ่ะฝั่งที่เราเข้ามา
เอาหน่อย เจ เค เอ็ก ดี ไม่ไหวมึงตึงจัด
เรากูมาแล้ว
ผมเชียร์ทั้งสองนะผมบอกผมพูดอย่างนี้แต่ผมเชียร์ทั้งสองนะ
โหลแท็กแท็กมึงเลยบ้ามันดิ
เรียบร้อยไม่ดูหลังโอ้ปืนไอ้เหี้ยโดนล้วงเรียบร้อย
เสียงไปไหนเสียงไปไหน
ไอ้กระโจกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ไหวมีเสียงมามึงซ่อมรถควยอะไรลงบ้านไม้ไม้กับผมหน่อยพี่อะไรเนี่ยเหี้ยอีโง่อีสัตว์อีเหี้ยอีเหี้ยกูแข่งเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยสวาย
โลเว็บเว็บกลับมาซ้ำหลังบ้านหน่อยเว็บ
ยังกาไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ใครบับวะน่ะโอ้
ไอ้พัดเล่นพัดเล่นนะน้องชาย
คุยอะไรสัตว์เหี้ยไอ้ควายอยู่เมืองแฟนมึงเหี้ย
บ้านหน่อยข้างหลัง
เฮ้ยปากไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหนมึงเสียงมึงไปไหนสัตว์เหี้ยขยะเสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนเหี้ยเพียว
โอ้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 
เหี้ยขยะ
โอ้โอ้เออเออ
เสียงไปไหน
เออเสียงไปไหนถามไม่ได้เสียงไปไหน
มึงแกงบ้าป่ะหูดำเหรอมึงหูดำเหรอเหี้ยขยะให้กูตบบ้องหูมึง
โอ้
ช่างคอเสื้อตบหน้ามึงไหมสัตว์
โอ้
คิดว่าเสียง
โอ้
ประกาศขายสังฆทาน
โอ้
ให้กูตบปากมึงป่ะ
โอ้โอ้
ไปไหน
โอ้
กูขอกระชากคอเสื้อตบปากมึงเลยดิ
โอ้
มึงไอ้เหี้ยกาก
โอ้โอ้โห
ติดมือหน่อยอุ้มอุ้มศพติดมือหน่อยช่วยกัน
โอ้โหกระชากคอเสื้อมาตบ
ตรงนี้ตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งขอไม้หน่อยตรงนี้มีหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหเมื่อกี้เนี้ยพี่กับเป็ดไปบัฟอีดอกอะ
พี่กับเป็ดไปบัฟอีดอกอ่ะ
ผมได้อีขยะอีเสี่ยวเฉยๆพี่ยังไม่ได้ด่าแต่พี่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 
ผมลั่นให้พี่จบ
ล้ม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 ศพนี้
ตาย ไม่ตายได้ไงอ่ะเต็มหัวเลย
ศพไปศพไป
มึงเอาไว้ตรงนั้นแหละศพไม่ต้อง
ตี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 ไม้ออกไม้ออก
เจอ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 
ไอ้มึงว่างมาดึงศพหน่อยตรง
ดึงศพหน่อยเข้าไปดึง
เขาบอกไงเขาบอกไงเขาบอกไงย้ายที่ย้ายศพย้ายศพ
อุ้ยมันมาอีกแล้วกระชากคอเสื้อมาตบหน้า อยู่ตรงลุงหรือเปล่าวะ ถ้าอยู่ตรงลุงมันจะบัฟ
หลังบ้านมัน
ชนะมึงเลยเป็ด
พี่จุกกูผมรอข้างใน
ทำไมวะไอ้ตัดมึงเงียบทำไมวะ
โอเคเราพี่ไรค่าอยู่
ไอ้ดุยเมื่อกี้ผมมีไปต่อ
ไปหารถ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 
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดเอารถก่อนนี่มันบอกว่ากิ่งแต่ในรู
เฮ้ยพี่ศพเหลือสองศพ
พอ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 แล้วพอแล้วพอ
เฮ้ย
เฮ้ยพอดิสัตว์กูบอกว่าไง
ศพเหลือสองพี่ตรงเนี้ย
ศพเหลือสอง
ศพเหลือสองยังไม่ได้ระวังรถระเบิดนะระวังรถระเบิดนะ
โอ้โหขนาดลุงยังต้องตะคอกอ่ะ
ตายแล้วตรงนี้ตัวนึง
ตายตาย
ศพศพยังเหลืออีกตึมเลยเพื่อน
โอ้ยเยี่ยมันว่ะ
รถหายป่ะ
เฮ้ยพอพอมึงจะดันเข้ามาทำไมอ่ะใครดันไปวะ เอ็น บี ซี หรอใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะดันไปทำควยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงจะดันไปทำไม
วี ดี ดับเบิลยู ที เทีย วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ Word ศูนย์ สอง วี ดี ดับเบิลยู ที เทีย วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ Word
อ่าคิงบอกว่าเข้า Discord ไปกอรี่นะครับ นี่ Discord กอรี่นะ เข้าไปเอา whitelist ได้นะครับ ผมก็จะไปเดินเหมือนกัน ซื้อขาย โอ ซี ได้เต็มระบบ กอรี่นะครับโลเพสามสิบ
บ้านมาเอาหน่อยใครมือว่างอ่ะไอ้เหี้ย
เอาลุงรถผม
เอาโอ้โหลุงรถผมเอาเอา
รถตัวเองไม่เจอรถกูไปเนี่ย
ลุงรถผมไอ้ไอ้เบสบอกลุงรถผม
ฟังลุงฟังลุงฟังลุง
แบบกูมีกูมีเปิดวงอยู่นะกูมีเปิดวงไอ้นี่อ่ะไล่ตำรวจอ่ะ
ไปแล้วไปพารถอ่ะยังยังไม่ต้องห่อรอไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ลุงโดนชนโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ลุงลุงปล่อยปล่อยไป
เอาไอ้เวทบอกลบผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันจะเกินสิบนาทีป่ะไปดิเอาไปไปเร็ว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 
เอาเอา
ไม่มึงมึงมึง
เอา
คนหนึ่งทำทาง
ไอ้เวทในรถมึงอะ มึงเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เวทรถมึง
หน่อยทำทางหน่อยถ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 อยออกไป
ใช่เราไปไปพารถก่อน
คือไอ้เวทอะไม่กล้าเถียงลุงเว้ย เหมือนแบบรถตัวเองแต่แบบรุ่นใหญ่ไง ลุงรุ่นใหญ่เอ้ารถโก ลุงก็คิดว่าเป็นรถรถเขาเนาะรถพอล้อแดงเหมือนกันไอ้เวทก็บอกรถผมรถผม โอ้ยโดนขโมยรถไปไม่รู้จะไปกับใครเนี่ย เดินต้องมองอยู่เนี่ย
มีรถไหมมีรถไหมเดี๋ยวพาไปพามีรถไหมฟังศพก่อน
ไม่มีพี่อยู่กับลุงรถผมอะ
อยู่กับลุง
ขอโทษด้วยจริงๆ
โอ้ ไอ้เหี้ยเดินงอมเลย ไอ้เพชรบอกรถมัน ไอ้ที่ลุงขับไม่ใช่รถรถไม่ใช่รถลุงอะนะรถลุงไม่มีสปอยเลอร์ รถลุงมีสปอยเลอร์เหรอ เอาแล้วลุงเอามาจอดตรงนี้
ไปกันเยอะไหมไปกันเยอะไหมเนี่ย
เอาแล้วไม่เอาให้ไอ้เวทด้วยนะ มึงดูดิ ไอ้เวทเดินหารถแต่ลุงเอามาจอดตรงนี้
สิบนาทีนะ ต้องรีบกลับมานะ
ไอ้เวทเดินหารถ แต่ลุงลุงก็เดินหารถแต่ไม่เอารถให้ไอ้เวท
ตรงเป่าอุโมงค์นี่ ไอ้เหี้ยแม่งขี้เกียจจัดเลยว่ะ
มาย้ายมาย้ายมาย้าย
ไปพารถมั้งพี่ที่ไว้ป่า
พี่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 ตอนตอนเราอยู่สอนอเมืองมันบึ้มอ่ะพี่ต้องเข้าเมืองนะอย่ามาเส้นนี้นะ
ไม่เดี๋ยวขึ้นโคเคน
ทำไมกูพารถไม่ได้วะ
ผมพาไม่ได้วะ
รถสิเบิกรถสิ
มันเบิกรถพี่มันไม่ต้องพา
กูงงอย่างหนึ่งอะลุงไปเอารถมาใช่ไหมและรถอันนั้นน่ะเป็นรถของไอ้ของไอ้เวทไอ้เวทบอกลุงรถผมลุงก็ เออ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 เสร็จปุ๊บลุงเอารถไปจอดไว้ไอ้เวทเดินแบบนัวเนียหารถอยู่เนี่ย <laughs> น้ำตาแตก เว้ย
ยังไม่มากดวอหน่อย
มึงดูมันถือศพนะเดี๋ยวมันก็ปล่อยเดี๋ยวไอ้เวทมันก็ปล่อยกันดู เพราะไม่มีรถเดี๋ยวมันก็ปล่อยศพกันดูนะมันดึงมันถือศพเดี๋ยวมันก็ปล่อย หารถอยู่
เอามาอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
อ้าวไม่มีรถเอาไงกู
ศพปากอุโมงค์นู่นน่ะพี่จุก
เอาไงมึง
บ้านเห็นเปล่า
ศพข้างในยังมีอีกนะใครไม่มีรีบหาศพของตัวเองดิขับรถเข้ามา
เหลือเยอะนะศพเหลือเยอะจัด
เหลือเยอะจัดเลยเร็ว
เอาลงไปลงเพื่อนมาพาวรถเยอะมาก
อยู่
ต้องเข้าเมืองนะเส้นเส้นออกออกตามตัดไม้ตอนบึ้มเลยมันต่าง
เฮ้ย
อีกสองอีกสอง
ศพทิ้งอยู่ประมาณสิบสิบสิบศพได้นะเนี่ยตรงกลางอุโมงค์เนี่ย
กลางอุโมงค์กลางอุโมงค์
ๆศพศพเลย
นี่นี่เอาตรงนี้ไปสองแล้วไปกลางอุโมงค์อีกไปกลางอุโมงค์ไปกลางอุโมงค์
เออ
แหวกแหวกแหวกพื้นที่
ดูอารีนาเลยอะ เอ้า
เจ็ดพันคนเลยนะครับ จริงไปไม่ต้องบอกว่าเราทำหน้าที่ได้น้อยนะเพราะว่าเสียงบัฟมันแล้วก็ไฟดูยากมากนะครับ แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วนี่นะครับ ไฟในอุโมงค์มันจะมองยากหน่อย
พาวไปพาวมายัง
เดี๋ยวผมฟังลุงแม็กกันยาวๆครับ
ไม่มึงไม่ขับเข้ามาล่ะรถอ่ะไอ้เก่งการมึงไม่ขับเข้ามาน้อง
โอ้โหตำรวจ
แตนบายแล้วครับโปลิสของเมืองซัมเมอร์ซิตี้ครับ
เนี่ยนะขอจอบบนหลังคาแป๊บพี่ตัวบักต้องดีตอมอ
เอาเลยครับ
เอาโหขออนุญาตนั่งหลังตรงเลยครับตรงนี้นะครับอ่ะเอาเลยครับตำรวจครับดูว่าเขาเนี่ยจะทำโอ้ยกลับมาแม็กแล้วโอเคเมื่อไหร่ครับตรงนี้ครับดูกันต่อครับว่าทางด้านแฟมิลี่ซิตี้ครับจะ ห่อหรือยังครับเอาห่อแล้วครับนับไว้หนึ่งห้าเอ็ดก็คือต้องเป็นหนึ่งสองหนึ่งนะครับ
สวยเฮียเวทดูไอเวทดิ
ใจเย็น
เล่นเป็นปะเนี่ยอีบีเนี่ย
มึงโยนเกมเหรอ
อีกฝั่งออกได้
มารับเพื่อนมารับเพื่อน มารับเพื่อนข้างในมารับเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
เอาอ่ะปะเนี่ยมึงใครเนี่ย
ค่อย
เฮ้ยมึงเล่นเป็นปะเนี่ยโอ้ยมันจะชนเลย
มันไปกดติด อี เอ็ม พี
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุงเปิดวงลุงเปิดวงเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยดูดิเปิดวงยังไงวะ แต่กูดูดิเปิดวงยังไงวะ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างน้อง
กูโดนตำรวจไล่เยอะมากนะบอกไว้ก่อน
ใครใครวาง อี พี อ่ะใครวางอ่ะ
ผมกดผิดลุงเมื่อกี้ผมกดผิดเมื่อกี้ผมกดถุงห่อ
ไม่มึงควรดูดิมึงควรเช็คดิน้องไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมดูแล้ว
เนี่ยเพราะมึงเลยเนี่ยคนเดียวเลยนะเพราะมึงคนเดียวนะน้อง
แตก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 
เนี่ยกูซวยเพราะมึงคนเดียวเลยเนี่ยไอ้สัส
สวยเพราะมึงคนเดียว
เฮ้ยกูเปิดวงแล้วนะมึงขยับเข้ามาข้างในมึงมึงเข้าไปดูข้างในรถดิรถสีแดงอาจจะ
ไอ้เฮียนั่งคงผิดอะผิดร้อยอะรู้สึกผิดร้อยอะ เป็นเพราะมันคนเดียวอะไอ้เฮียแล้วลุงพูดกับมือด้วย
โอ้ยเหี้ย
ลุงเหนื่อยเลยเหรอ
ผมไม่ได้เขาเขา
ปวดหัว
มาทั้งหมดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าสนุก
ไม่เป็นไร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 ถึงจะเป็นแต่ก็ไม่เป็นไร
ในอุโมงค์สามศพพี่ไม่เป็นไร
ไม่มึงหารถดิรถสีแดง
มันยังไงเนี่ยกูโดนตำรวจตามแบบ
ตอนนี้มีหมดเลยลุง
เนี่ย
เฮ้ยอย่าให้รู้นะว่า
ไม่ข้างในในสุดเลยในสุดเลยในสุดเลย เฮ้ยมึงไอ้เซิร์ฟมึงว่ามึงเอาคนถือ เอ็ม พี ออกมาดีกว่า
ให้มันถือไม่กี่คนพอไอ้เหี้ย
เรามาเอาใจช่วยเวทลีลีโอพาดกันนะครับ ว่าเลเวทลีโอพาดนี่จะพาไปรอดหรือเปล่า โดนตำรวจแล้วครับหนึ่งนายนะครับ วิ่งสามร้อยเบรกบูทตลอดทางมา โดนชนไปหนึ่งทีตกน้ำหรือเปล่าต้อม ไม่ต่อมครับ ไปได้ต่อครับเป็นทางด้านรถกระบะซิ่งเมื่อกี้ช่วยเวทลีโอพาดไว้ทำให้ตำรวจมาไม่ได้นะครับ เอายังไงครับเวทลีโอพาดตำรวจมาได้หรือเปล่าของซัมเมอร์ เหนื่อยเหลือเกินครับ ขอซีดไซก้าแป๊บนึงครับ เอ้ยขอซีดบุหรี่แป๊บนึงครับ พอแล้วครับ ดูดไปมีแต่ควันไหม้ครับ จะเป็นปอดมะเร็งทุกวันนี้จะตายแหละไม่ตายแหละครับ ภาคดีนะเนี่ยขอบคุณครับผมนักภาคครับ ได้ค่างานจ้างประมาณ สองพัน นะ
เห็นกูเปิดไปแล้วฮาเคีย
แล้วเข้ามาลืมเลยลุง
เกมเกมละเกมละ
โอ้ร้องกูเกมเต็มเลยครับ
ไม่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  ตัววาง อี พี อ่ะมึงลงนอกอ่ะเนี่ย
โอ้โหโดนเพื่อนด่า
ลงนอกปะเนี่ยมึงมึงหมื่นหนึ่งปะเนี่ย
โอ้โหลงนอกหรือเปล่าโดนเพื่อนถามว่ามึงลงนอกหรือเปล่า
เล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผิดพลาดผิดพลาด
โอ้โหคนดูถ้ามึงเป็นไอ้เหี้ยนั่นแล้วมึงปาก อี เอ็ม พี ผิด มึงโดนด่าขนาดเนี้ยมึงรู้สึกเป็นยังไงอะ
พี่เก่งดูตลอดป่ะเมื่อกี้ตลอดผ่านผมไปนะ
สามสิบนาทีเว้นเร็วผ่าน
เอากูเปิดฮาคีไปแล้ว
เขาเขาเขาบอกเขาไม่เห็นลุงตำรวจอ่ะ
เขาใช่หรอไม่กูเปิดไปแล้วนะ
ผมเห็นนะฮาคีอ่ะฮาคีเห็นนะ
ได้รีได้มันบั๊ก
ถามว่าอะไรนะตลอดพี่ไม่โดน แล้วเชสนี่วิ่งหนีหมดแล้วเนี่ยยังไง